เริ่มต้นไม่ถูกเลย กองไว้ก่อนเด้อ อืม นี่จ้ะ เยอะไปหมด มาใครจะมาคานด้วยกันพี่น้อง ไปเร็วไม่ได้เด้อ งามงาม เอามือคีบแบบนี้พี่น้องเอ๋ย สัมผัสกับนิ้วมือนี่ อยากให้พี่น้องมาสัมผัสเด้ เออหัวขาดซะงั้นแหละ ตามอัตภาพเด้อ ใครบอกฝนชุบเนาะพี่น้องเนาะ อืม สุดฟินจ้า เห็ดมีแต่งามๆ ถอดกันมันๆเลยจ้ะ ไม่เกรงใจเพื่อนบ้านเราเด้อ <laughs> จะโดนด่าไหมนี่พี่น้อง ไม่ขึ้นละ อืม เยอะมาก งามมากจ้ะ ดูจ้ะ ดอนเดียว กองเบลอเลยจ้ะ งามๆเด้ เห็ดกองเดียวเด้นี่ดอนเดียว เห็ดอะไรเยอะจัง โอ้ยสามสิบแปดโคกนู่นมั้ง เต็มไปหมดมีแต่เห็ด นู่นนะจ๊ะ เป็นดงเป็นดอน งอกไม่เกรงใจ เก็บไม่เกรงใจคือกันแหละพี่น้องเอ้ยว่าดอกอย่างงาม อืม โอ้โห สุดยอดจ้า เพียบเลยจ้า นู่นจ้า อุ้ย อ่อนสอนขาเขางาม สุดเอื้อมหัวจะขมำละ ตั้งหลักใหม่เด้อ อืม งามๆเด้อจ้า โอ้โห เลือกเอาเนาะ เก็บกองก่อน จ้า เต็มเพลียบไปหมด ตั้งฉากไปจากนี้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เรียกหาเราเด้อ เนี่ย เวลาเราจับน่ะ มือเราสัมผัสกับตรงนี้น่ะ มันสุดฟินเลยเด้ อุ๊ขาด ขาดยังตะกำเอาขาเข้ามาอยู่น่ะ นี่ จะเอาไปกินเองเด้ออันนี้ <laughs> ดูเถอะ มันงาม เขายังบานไม่เต็มที่เด้อ หิมะไม่ตกก็มาเอาได้อีกอยู่ ดอกเล็กอะ คลิปที่ผ่านมาหิมะปล่อยตรงต้นคลิปเด้อจ้ะเด้อ ฝนฝนหิมะมาส่งสัญญาณแล้วจ้ะ ฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านมาด้วยเด้อจ้ะเด้อ มีแต่คลิปมวนๆมันๆจ้ะ งามแท้ โซน เอาแบบมันๆเด้อจ้ะเด้อ มากับความหนาว และความมัน มาใครจะสมัครถือถังน่ะ เห็นมีคนสมัครมาอยู่เด้อ มาเด้อ แม่ อย่างมาก ชมว่ามากับแสงแดดหมดแล้วพี่น้อง ได้เห็นแสงแดด ครึ่งชั่วโมงมั้ง เต็มกำมือเลยจ้า มากับความหนาวกับแสงแดด บวกสี่องศาแล้วจ้าตอนนี้ หนาวจนเว้าบ่ออกพี่น้องเอ๋ย ใครร้อนมาทางนี้เด้อ ไม่ต้องนอนเปิดพัดลมจ้ะ อันนู้นมัน ติดกับเห็ดเมา สวัสดีค่ะ มาเลยจ้ะเราต่อจากคลิปที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ หมวกสองชั้นสามชั้นเลยจ้ะ หนาวเด้อ คลิปก่อนหน้านู้น หิมะปล่อยมาหน่อยๆนี่แหละค่ะถึงต้องรีบมาเก็บเด้อ เดี๋ยวหิมะจะมาถมก่อน มันส่งสัญญาณมาแล้วจ้ะ อีกอาทิตย์กว่าๆก็คงจะมาแล้วมั้งหิมะจ้ะ วันนี้เราถ่ายทำวันที่ สิบห้าเดือนสิบเด้อค่ะเด้อ ทำไมถึงบอกว่าหิมะเริ่มปล่อยมาเพราะว่าคลิปเราจะปล่อยช้าเด้อจ้ะเด้อ ในช่วงหิมะตกคลิปเรายังจะปล่อยถึงตอนนู้นละค่ะ เดี๋ยวจะบอกยายฝนเอ้ยหิมะตกแล้วทำไมยังมีคลิปอยู่ เรามาถ่ายทำล่วงหน้าเอาไว้เด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นวันที่สิบ สิบห้าเดือนสิบจ้ะ หนาวมือแข็งปากแข็งคางแข็งค่ะมาได้สามสี่คลิปแล้ว นี่แหละค่ะเราดองคลิปไว้ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะเดี๋ยวเก็บต่อเลยจ้ะ ขาอวบๆเลยจ้า ตรงนี้มันดอกเล็กก็เอาเด้อ เพราะว่าขาเขางามจ้ะ อย่าด่ากันเด้อ พี่น้องเพื่อนบ้านเอ้ย ฉันอยากได้ทำไงล่ะ ถอนอย่างเดียวแหละ ต่อดอนนี้จ้ะ เห็ดดอนนี้มีแต่ขาอวบๆ นู่นเต็มไปหมด เอาไปไหวไหมเนี่ย หนาวจนซีดปากเลยพี่น้องเอ๋ย <laughs> อยากหัว เราต้องอยู่กับเขาให้ได้เด้อความหนาว เยอะแยะไปหมดมีแต่เห็ดจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆจ้า มากับความหนาวและแสงแดดเด้อวันนี้ แสงแดดก็ชมไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ออกมาให้ยายสนเห็นอยู่ครึ่งชั่วโมง หายไปแล้วแดด เอ้ย เห็ดทั้งนั้นไอ้ปนอย่างอื่นเด้อ เนี่ย เดินหย่อนเอาก่อนตรงนี้เสียดาย เดี๋ยวเน่าทิ้งหมด นู่นดอนใหญ่นะ จะเอาดอนนี้ งามๆเลย สามอาทิตย์ที่แล้วยายสนมาเก็บแล้วจ้ะป่านี่ ตอนนี้ก็ดอก ใหญ่ บางส่วน เป็นดงเป็นดอนแต่บางส่วนก็จะเปื่อยไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ ฝนชุบมาก นี่จ้ะ อันนี้จะคานเก็บไม่ได้เด้อ เพราะว่ามันเป็นหนองจ้ะ เป็นโขดหิน เดินเอา อุ๊ยหล่น พี่น้องดูอะไร เมื่อวานยายสนมาเก็บยายสนเอาออกไปไม่หมด กลัวมันมืดก่อนรีบออกไป รีบออกจากป่า นะเห็ดก็ยังมีเต็มอยู่ วันนี้มาใหม่ยังไง เห็ดเหลือเต็มอยู่นี่ เก็บกองไว้กองไว้เอาออกป่าไม่ทันเมื่อวานมันมืด เก็บไปหนาเรื่อย ปันงัวกินกลา เลยบอกว่าข้างหลังก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวมาเอาใหม่วันหลัง มันไม่เสียค่ะเพราะว่ามันหนาว เหลือตั้งสี่ห้ากอง ขออนุญาต เดินเด็ดเอาอันนี้เด้อ เดี๋ยวจะ กองไว้อีกเดี๋ยวจะ เอาไปไม่หมดอีก เมื่อวานนี่มันหนักจ้ะ สามถังเรามันก็เลยไม่อยากจะ กระเดือก ปันนั้นยังไปนอนไม่ได้ทั้งคืน เพราะว่าใส่ถุงใหญ่แล้วก็ตะพายออก ฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านๆมาด้วยเด้อจ้ะเด้อ เห็ดเป็นดงอย่างกันนี่แหละจ้ะ เก็บจนเอาออกจากป่าไม่หมด อันซ้อนดอกมันงามไง ก็เลยเพลินเก็บ วันนี้เลยมาเอาใหม่ น่ะขาเขา อืม กรอบๆจ้ะ โอ้ย มาอีกแล้ว หิมะเอ้ย อย่าเพิ่งตกเด้อ